กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เล่นกันสนุกสนานแล้ว ตอนนี้พ่อโอ๊คก็กำลังสอนให้สองแฝดช่วยกันทำความสะอาดคอกกันอยู่ค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็นกิจกรรมที่เด็กๆสนุกสนานไปได้
ไป โอ้ขยันมาก ครับกลิ้งไปนี่อันนี้ด้วย เดินแล้วก็มาเก็บคอกด้วยนี่น้องลินอันนี้จุดนี้จุดนี้จุดนี้เอาเลย นั่นแหละ โอ้เก่งเก่งเก่งเปลี่ยนผ้าใหม่เช็ดหน่อยเช็ดเช็ดมาเช็ดกับพ่อหน่อยหนึ่งสองสามนี่อลันดูนี่อลันนี่ ใช่นี่เช็ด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 เนี่ยเช็ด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  เช็ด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 เก่งมากนี่ดูสิโอ้โหดำปิดปีเลยเพราะเราเล่นทั้งวันไงนี่ใช่ไหม เช็ดเช็ดเช็ดดูสิ นั่นดูสิเห็นไหม คราบดำดำหมดเลยเช็ดเช็ด ไหนน้องลินเห็นเปล่ามีฝุ่นตรงไหนเห็นเปล่านี่นี่ฝุ่นตรงนี้ฝุ่นตรงนี้น้องลินเอาเลย เอาไหม โอ้โหใช่แล้วนี่ใช่ไหมคะ นี่นี่ดูนี่แล้วกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้ว กิ้งแล้วกิ้งแล้วอ้าว โอ้เก่งมากใช่ เล่นเล่นเล่น ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนี่ มาหาพ่อมา โอเคมากอดกันกอดกันไม่ร้องไห้นะกอดกันไม่ร้องไห้ อลินถูไปนะคะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อลินไปอาบน้ำกันค่ะไป ได้มาไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำหนึ่งสองสาม อลานพ่อมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวพี่อาบก่อนแล้วกันนะพี่เปื้อนกว่าเลยเมื่อกี้พี่ไปเล่นมานะ มาใส่กางเกงกันก่อนดีไหมครับ ใครใส่ก่อนใครจะใส่ก่อน มูมู อลินเก่งจังเลยนะยืนค่ะยืนยืนยืน <laughs> ไหนดูชุดสิดูชุดสิ อาลันน้อยอาลันน้อย เหมือนน้องอาลันเลยใช่ไหม อ้าว โอ้ย น้องอลันยืนก่อน โอ้อาลันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวพ่อใส่กางเกงให้แล้วลงไปข้างล่างเลย นี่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  ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องนี่นี่ดูนี่ดิหมีใช่ไหมหมีอยู่ที่ขาใช่ไหม นี่ดูสิหมีสีน้ำตาลเลยน่ารักจังเลย ผมว่าเขาคิดถึงคุณโอปอนะครับเพราะว่ารันเนี่ยชัดมากเลยเขาจะบ่นแบบหาแม่แม่แม่อะไรเงี้ยเพราะทุกทีเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่โอปอจะเล่นนะเขา เล่นเล่านิทานเขาก็จะชอบทำเสียงสัตว์เสียงนางฟ้าเสียงแม่มดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมาทำไม่เป็น ทีนี้เขาคงคิดถึงมั้งมันเป็นเวลานี้พอดีประกอบกับว่าง่วงด้วย เอางี้เดี๋ยวพ่ออุ้มไปทั้งคู่เลย ไป ไป1 2 3ปุ้งไป1 2 3ปุ้งปุ้งไปนอนกันนะไปนอนข้างล่างนะเดี๋ยวพ่อปูที่นอนให้นะ ไป1 2 3 4 1พักก่อนพักก่อนพักก่อน1 2 3 4ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น เอาละ นี่เดี๋ยวพ่อปูที่นอนให้พ่อปูที่นอนให้ ของน้องรันสีฟ้าใช่ไหมซุกหน้าลงกับหมอน น้องลินอ่ะซุกหน้าลงกับหมอน
หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาที่จะต้องกล่อมสองแฝดนอนกลางวันแล้ว เมื่อเด็กๆหลับก็เป็นเวลาที่พ่อโอ๊คจะต้องเตรียมทำนู่นนี่อีกครั้ง
หิวยัง ใครหิวแล้วยกมือขึ้นมัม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  นั่งแล้วนะนั่ง นั่งดีๆนั่งดีๆท่านผู้โดยสารกรุณารัดเข็มขัดนะครับ แกะไว้นี่ก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา เชิญทุกท่านรับประทานพร้อมกันนะครับ มัมมัม เก่ง น้องลินไป <laughs> อะไรอีกปะ โอ้ใครมาใครมาลุงเป้มาลุงเป้มา เย้ ลุงเป้มา สวัสดียังสวัสดีค่ะ
มีแขกมาที่บ้านสองแฝดอีกแล้วค่ะ เด็กๆก็ดูจะชอบใจเวลาที่มีคนมาเยือนบ้านนะ อยู่แต่กับพ่ออาจจะเบื่อก็ได้มั้ง
กินข้าวเสร็จเลยดีเก็บจานเลยเก็บจาน
เฮ้ย
ใช้งานเลย
เดี๋ยวนี่ไงวินนี่ไปดูนี่ไปดูพระตรงนี้สิเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
ทีมดารามีเด็กด้วยมีนักบอลเด็กด้วย ลูกพี่เต๋า